หย่อนช้าๆนะครับ ขอช้าๆหน่อยครับ โอเคยัง
ท่านคะเมื่อคืนนอนหลับ ฝันดีไหมคะ
เมื่อคืนเหรอ เมื่อคืนก็คงไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม สุนัขแถวบ้านมันคงกินอะไรผิดสำแดงไปมันหอนกันทั้งคืนนกหู <laughs> นะ ก็สบายๆนะครับแล้ววันนี้ผมเองก็ยืนยันว่า ไม่พูดเรื่องการเมืองเดี๋ยวจะมองเอ้ยพี่แจ๊สหาเสียงอะไรอีกไม่ใช่ แต่นี่ทุกสิ้นเดือนเนี่ย นะทุกสิ้นเดือนเพราะว่าเรารักษาคนไข้มาตลอดเนี่ยเราจะให้คนไข้ทำบุญแค่19 บาทนะครับ19 บาทแล้วเงิน19 บาทเนี่ยนะฮะมันเป็นถือว่าเป็นค่าครู นะครับเพราะศาสตร์ทุกอย่างที่เรียนมามันต้องมีครู
ลงมามันลง28พอถึงหน้า บัญชีรายชื่อปุ๊บมันลง29พอดีอันนี้มีถือเคล็ดถือฤกษ์อะไรไหมคะ
ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่มีเลิกนิดนึงว่า ถ้าต้องพอดีเลยอ่ะ9พอดีแต่ไม่ใช่อยู่ในช่วงนะแต่ผมไม่ได้คิดว่าลงเมื่อกี้เอาน้องดูว่า9พอดีลงเลข9พอดี
ค่ะ
อ๋อครับก็เป็นความบังเอิญเพราะว่าเราตื่นมาแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเอง
แล้ววันนี้จะไปรอลุ้น
นะครับ
ดูมือที่นะครับ
วันนี้ผมก็ปกติที่ศูนย์เลือกตั้งเราไม่ไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้สั่งสจทั้งหมดแล้วบอกวันนี้ไม่มีการเกณฑ์ผู้คนพี่น้องประชาชนเราจะอยู่กันเงียบๆกับกลุ่มสจ นะครับแล้วก็เพื่อนฝูงที่มา ให้กำลังใจกันเท่านั้นเองนะครับที่ศูนย์เลือกตั้งอ่ะไม่มีอะไรนะครับ
ท่านนายกมั่นใจเหมือนการเลือกตั้ง ของครั้งที่ผ่านมากับครั้งนี้มั่นใจไหมครับครั้งนี้มั่นใจไหม
ครั้งที่ผ่านมาผมมองตรงๆนะว่า กระแสเนี่ย ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันยังไม่แรงเท่าครั้งนี้ นะครั้งแล้วผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเพราะเราเป็นหน้าใหม่ เราลงเป็นผู้ท้าชิง นะฮะแต่วันคราวนี้นะคราวนี้ถามว่ามั่นใจไหมก็มั่นใจแต่ทุกอย่างอยู่ที่พี่น้องประชาชน นะเราอย่าไปคาดเดาเดี๋ยวกลายไปได้ไปคาดคำนวณล่วงหน้าอะไรต่ออีก สวัสดีน้องสวัสดี นะ
แต่หน่วยเลือกตั้งที่1แต่ช่วงเช้าที่นอนดูมาก็ค่อนข้างบางตาเราอยากให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เพื่อรักษาสิทธิ์ตัวเอง
ก็ในระบอบประชาธิปไตยก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเราใครก็ตามที่สมัครลงเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเขาก็ต้องอยากให้พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับอาจจะยังเช้าอยู่แล้วเป็นวันหยุดด้วยนะฮะพี่น้องประชาชนก็คงแต่วันนี้อากาศดีฮะฝนไม่ตกโอเค